ครับ สวัสดียามเช้าครับ สวัสดีพี่น้องติดตามรับชมกันอยู่นะครับ กาแฟครับ กาแฟจักแก้วอยู่ริมหน้าต่าง อันนี้คือวิวบรรยากาศห้องพักนะครับ ด้านนอกเดี๋ยวพาไปเบิ่ง อ่า อยู่ข้างหมู่บ้านครับ สำหรับที่พักรีสอร์ทนะครับ ของทีมงานบ่าวในสาวแตนจัดไว้ให้ทีมงานนะครับ บรรยากาศยามเช้า อ่า อรุณสวัสดิ์ศิลปินครับ
สวัสดีครับ
บ่าวไก่ไทยบุญมาครับผม
กาแฟ
โอ้ ตื่นมากาแฟยามเช้า ตอนนี้หกโมงน้อยๆ
หกโมงสามสิบสี่ครับ
โอ้ ครับ ตื่นแต่หกโมงกันนะครับ บ่าวไก่ครับเจ้าของงานเพลงขี้เมาอกหัก แล้วก็ผู้บ่าวบ้านใด แม่นบ่ บ่แม่นเนาะ
ใกล้เคียงนะ
<laughs> อันนี้ก็บรรยากาศหลังบ้านครับ อ่า กอดขวดเหล้าขาวน้ำแดงพี่โอ้ยลืมนะ บ่ว่ากัน บรรยากาศชายคาหลังบ้านนะครับ นี่ให้เบิ่งมีโต๊ะไว้นั่ง เมื่อคืนก็นั่ง อ่า บรรยากาศกันนะห้องพักครับ เป็นแบบเรือนไม้ ที่จอดรถด้านหน้านะครับ อ่า อยู่กันสองคนครับสำหรับห้องพักนะ มื้อนี้ อ่า เดี๋ยวไปพ้อกันในบรรยากาศของหน้างานนะครับ ที่บ้านเจ้าภาพขึ้นบ้านใหม่ เดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีกับบรรยากาศยามเช้าครับ มื้อนี้ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ อ่า บรรยากาศเดินทางออกจากที่พัก ขอบคุณบ่าวนายสาวแตนครับ สำหรับที่พักเมื่อคืนนี้ก็ อ่า สะดวกสบายนะครับ เสียงคือเมาๆเนาะ <laughs> นะครับ ให้เบิ่งบรรยากาศที่พักไปแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเบิ่งกันหน้าครับ บ่าวไก่ครับนำอยู่ตอนนี้นะครับ สิฮอดแล้วนะครับ อยู่อำเภอเพ็ญพี่น้อง พูดแล้วครับ บ้านหลังใหญ่หลังงามนะครับ โอ้ เอาคือซูนกล่องแห้งแท้ อ้าว มากันแล้วครับทีมงานหลายหูหลายคนนะครับ เดินทางมาถึง เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อน เปลี่ยนชุดก่อน เปลี่ยนเสื้อก่อนนะครับ สวัสดีครับ บรรยากาศอยู่งานครับ ยามเช้า เตรียมการเตรียมงานนะครับ พิธีการกำลังสิเริ่มนะครับนะ อ่า ดูบรรยากาศการเตรียม นะทางบ้านบ่าวในสาวแตนเฮานะครับ
ซอยซอยกันถือครับซอยกันถือ
โอ้เจ้าภาพครับ อือฮึ
มันจะว่าหลานสอนปู่ จะว่าพ่อตู้นี่หูคำเว้าบ่ถือข้อง เออลูกหลานให้เฮ็ดจังไดก็ได้เฮ็ดลูกหลานให้ทำอย่างใดก็ต้องได้ทำ สมมุติว่า พ่อตาเป็นพราหมณ์เฒ่าคนชราหัวหน้าหมู่นี่ อันปิวอันต้นนี่หุงเขาวสงเขาผ่านพ่ายนี่ เอาบายเอาได้ก็พ่ายสวงเขาใส่บาเขาบ่ซ่าก็เลยสิเอิ้นใส่หลานบาดนี้ อ่า อ่าตรงนี้มันเป็นสงคำสงคูณตั้งแต่เดิมแล้วเข้าพุ่นละ ไปเอาไว้ใส่หงใส่บาเขาบ่ซ่าก็เลยสิเอิ้นใส่หลานเป็นจุ่มเย็น อ่าบาดนี้ไปวาง เคาะบ่ได้เห็นไปวางเว้นบ่ได้ ก็ให้ชอบตอนนี้
พ่อพราหมณ์พา ย่าง นำขบวนครับ <laughs> เอา ตามพิธีการครับ ขึ้นบ้านใหม่หลังใหม่หลังงาม นะครับอยู่กลางทุ่งนา บรรยากาศดีครับยามเช้าๆ ถมดินไว้อย่างสูงเลยครับบ่าวในสาวแตนเฮา
แต่ว่าลงทุนสูงแล้วอย่างน้ำท่วม แต่ว่าน้ำเต็มเบิดยามน้ำ ใส่หม้องนำ ใส่กินบ่แห้งเลยใส่เลย
รอบที่สองครับ รอบที่สองรอบที่สองพี่น้อง คุณพ่อคุณแม่ รอบสุดท้ายครับ ครบแล้วครบแล้ว
ด้วยเงินทอง นี่ของมาครบบ่ถ้าสิมาอยู่หม่องนี้อีหลีมีหยังมาแน่
โอ้ได้ มาแห่ลูกท้องห้องลูกบัวก็ได้มา เครื่องใส่ของใช้มาเบิดพระพุทธธรรมก็ได้มา สาธุขอบคุณขอบคุณที่ท่านกรุณาเชื่อเชิญมาทำมาคุณเด้อท่าน ถ้า
เจ้าภาพครับ สาวแตนครับ หาบไหเงินไหทอง
มันพอดีทำเนาะ ถ้าเปิดมันสิหลาย
ว่าง
มันก็ยกตัว เออแต่ละอัน หน้าต่างออกคัน
เงียบไปตั้งออกก็ได้เออเงียบมา
เย็นแล้วมันสิว่ายาก
การบ้าน
หนัง
หลังงามครับ
ตั้งแยงหน้าต่างเลย
พ่อพราหมณ์กับพา
มันบ่ถือบ่ทุกคน
อากาศก็เข้ามาตัว
คนลางคนก็สิหนาว
เข้ามาครับด้านในแล้ว
ยืนอยู่สิบอกว่านั่ง
เป็นมากหรอ
ไปได้แล้วเนาะเนาะ
นั่งตามถนัดเลย
อิมินา
สกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิสกาเลนะ ธัม
ธัมมัง
มังอภิปูชยามาอิมินาสกา
อ้าย
โอ้เมื่อเลย
มาแล้วเว้ยไก่ก็ เจือนราศีไก่ที่หูเนาะไก่คือตกติดชั้นแข็งแกร่งหูมาแล้วพี่เนาะ อ่า นอนอิ่มนอน เยี่ยมมาเด้อ กินข้าวที่ได้ลูกด้วยบ้าน เกี่ยงลงมาแล้ว ฮะ มาแต่ไก่เนาะมานอนมันก็หลับตัวตัว
เมื่อยว่ะ มาถึงเมืองก็นี่ก็ละ
นี่นะล่ะ
ลาลีละลาลีลาไอเลียว่าซั่น
ที่ลากไปเรื่อย
เนี่ยละลาไอเลีย
นี่นะล่ะ
ฉันก็ลิงก็ลาเมืองอดอยากละลีละลาอดบ่อดบ่อยาก
ครับรวบรวมครับเป็นบรรยากาศของการร่วมแสดงความยินดีครับขึ้นบ้านใหม่ บ่าวในสาวแตนทางอำเภอเพ็ญอุดรธานีนะครับบ่าวบุญหลายขออนุญาตนะครับนำภาพทีมงานนะครับน้ำสาหร่ายแดง โดยการนำของท่านประธานครับดอกเตอร์บุญมาพันดวงคุณพิกุลพันดวงนะครับมาฝากมาตอนพี่น้องทั้งช่องออนแต่ออเรคคอร์ดนะครับนะหลายคนหลายท่านศิลปินมากมายครับมื้อนั้นมาร่วมแสดงความยินดีกันนี่บ่าวบอยมีบุญมากครับ คุณพิมิตรเมืองสกลนะครับท่านบ่าวศักดิ์ทางขอนแก่นนะครับนี่ช่างปืนนะครับบ่าวนุนะรวมถึงช่างภาพพม่ามากมายหลากหลายนะครับมื้อนั้น นี่คือเจ้าภาพครับบ่าวในสาวแตน นะครับรวมทำบุญตักบาตรนะแสดงความยินดีน้ำครับขอให้มีความสุขร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปครับบ้านหลังใหม่หลังงามขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ บ่าวไก่เมืองสุพรรณนะครับบ่าวบุญหลายกะนำภาพเรือสำเภาครับ มามอบให้นะครับในวันขึ้นบ้านใหม่ นะครับโดยการนำของท่านประธานครับอันนี้คือภาพ ภาพร้อยทายครับนะครับอยู่ตอนสิไก่ถ่ายภาพร่วมนะครับหมอลำคมสอนสองเสียงครับนะบ่าวหมูอ้วนเมืองพิจิตรนะครับบ่าวไก่บ่าวมีซ้อพร้อมบ่าวชัยเวียดนามนะนางเฮียงเคียงกันนะครับนะขอบคุณทุกทุกพื้นที่ที่เดินทางมานะครับเอ้านี่คือบ่าว โจนัสครับของฝากประคำหวานเมืองพิจิตรนะครับหวานหวาน บ่าวมีซ้อครับก้มหน้าก้มตา เฮ็ดหยังน้อนอนะครับร่วมร่วมกันร้องเพลงหมู่อันเพลง เพลงท่านประธานนะครับและก็ถ่ายรูปภาพร่วมนะครับ ร่วมกันทุกคู่ทุกคนครับช่วงท้ายท่านประธานก็มอบนะ ทางด้านของ สิ่งที่จะเป็นมงคลกับบ้านหลังนี้ก็คือเสด็จพ่อรอห้านะครับมอบให้บ่าวในสาวแตนเด้อนะครับเอาขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ มื้อนี้ก็ขออำลาพาจากสกอนจนกว่าจะเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป นะครับอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนกดไลค์กด Subscribe ด้วยกันนะครับแชร์กันได้นะครับขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ